สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันรัฐโรจิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ นักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปติดตามการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ระหว่างปราชญ์ชุมชนกับเยาวชนโรงเรียนบ้านหนองนาสร้างอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการจำลองบุญผะเหวดในโครงการหนองนาสร้างบ้านเฮา ติดตามจากนักข่าวพลเมืองนิสิตสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
การจำลองกิจกรรมบุญผะเหวด หรือบุญมหาชาติ เป็นหนึ่งกิจกรรมในโครงการ หนองนาสร้างบ้านเฮา ซึ่งนิสิตสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจัดขึ้น ร่วมกับคนในชุมชนบ้านหนองนาสร้าง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อให้เยาวชนได้มีพื้นที่เรียนรู้ทักษะชีวิตและเท่าทันสื่อ รวมทั้งการพัฒนาจิตสำนึกความเป็นพลเมืองผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่น
การเฮ็ดบุญผะเหวดนี่มันเป็นการให้คนในหมู่บ้านมีความสามัคคี ได้ทำบุญร่วมกัน ไปมาหาสู่กันได้รู้จัก วัฒนธรรมอันดีงามของชาวอีสานของเฮา เพราะอยากให้ชุมชนของเฮานี่รู้จักประเพณี ได้รักษาขนบธรรมเนียมของเฮาไว้ ว่าบ่ให้สูญหายไป จากอีสานของเฮาในหมู่บ้านของเฮา
ภายในงานมีการจำลองกิจกรรมบุญผะเหวดขึ้น เนื่องจากบุญผะเหวดเป็นประเพณีที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นบุญประจำจังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงการนำขนมที่นิยมในงานมาถ่ายทอดให้เยาวชนได้เรียนรู้ ได้แก่ ข้าวต้มมัด ขนมเทียน ขนมจีน ข้าวโป่ง
แล้วก็เด็กน้อยเฮากับมื้อนี่มันก็บ่คือสมัยก่อนแต่สมัยก่อนเด็กน้อยมันเข้าหลายเด้เข้ามาหลายครับแต่ว่าสมัยคุมื้อนี่มันอยากไล่ๆไปจักหน่อย
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ให้เยาวชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการรู้จักชุมชนมากยิ่งขึ้น ถือเป็นการนำความรู้สื่อใหม่เข้ามาช่วยให้เยาวชนได้เรียนรู้และเกิดความตระหนักในคุณค่าวัฒนธรรมท้องถิ่นไปในตัว
นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้โรงเรียนกับชุมชน มีความสัมพันธ์ มีกิจกรรมทำร่วมกัน เพื่อให้ กิจกรรมระหว่างชุมชนกับโรงเรียนช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
บุญผะเหวดไม่เพียงแต่เป็นงานมหากุศลให้รำลึกถึงการบำเพ็ญบุญเพียงเท่านั้น แต่ยังทำให้เยาวชนรุ่นหลังตระหนักถึงคุณค่าและอนุรักษ์วัฒนธรรมต่อไป นักข่าวพลเมือง นิสิตสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน
ชาวอีสานจะจัดทำบุญผะเหวดเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยที่จังหวัดร้อยเอ็ดจะจัดขึ้นในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมในแต่ละปี และมีวันโฮมบุญสำหรับพุทธศาสนิกชนได้มาจัดตกแต่งสถานที่สำหรับการทำบุญ คุณผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวกับนักข่าวพลเมืองได้ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ